อ่ะกดรับดิกด accept ดิกด accept ดิมันดิ กด accept มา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 โอเค ก็คือเดี๋ยวเพื่อจะทำ manhunt ก็คือง่ายๆก็คือกติกาก็คือ เรามีชีวิตไม่จำกัดเมื่อเธอโจมตีเราจะเริ่มนะ แล้วก็ objective เราก็คือฆ่าเธอ
โอเคโอเคแล้ว
ตีเราเพื่อเริ่มแล้ว โอเคได้มาดีมาดี โอ้ <laughs> bro เธอจนมุมแล้วมัน <laughs> bro พยายามออกจากน้ำดิ
เอาไม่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 
นะ
เธอเมียเธอเมีย
Bro easy JJ
เอาไม่ฉันบอกว่าเอาใหม่ก็ฉันตกอ่ะ
Bro เธอต้องดูด้วยนะว่าเธอวิ่งไปไหนอะ โอเคมาเธอต้องดูลาดเลาด้วยว่านี้เป็นป่าน่าจะมีที่แอบเยอะเข้าใจเราจะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว
TPA ไปหาเธอ เอามามามา กด accept แล้ว เออแล้วยังอยู่ใน PVP อยู่มาน้ำเด้เดี๋ยวเรา TP ไปหาเธอเราขอ cool down ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะตามล่าเธอน้ำเด้ objective เธอง่ายๆ อยู่รอดแล้วก็
รู้แล้ว
อยู่ให้นานเท่าจะทำได้ โอเค กด accept ว่าเธอตีเราจะเริ่ม
วิ่งยังไง
ดูลาดเราก่อน ดูลาดเราก่อน
โอเค
อยู่เฉยๆ มองไปลาดเราว่าจะแอบตรงไหนอะไรแบบนั้นอะแล้วตีเราเลยมาเร็ว เริ่มละ เดโรมันเดวิ่งหนี เลยข้างหลังเธอ
ฉันจะไปที่อื่น
bro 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 มานี่มานี่ มานี่มานี่ bro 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 เธอจะไปไหน เราไม่ให้เธอหนีหรอก อันนี้เราตามล่าเธอ อันนี้เราวิ่งตามเธอไม่ได้เพราะเราว่ายน้ำเท่ากันไง แล้วเธอนำหน้า ถ้าเกิดเธอเผลอหยุดว่ายน้ำนิดนึงเราตามหลังเธอแน่ bro มันที่เธอจะว่ายน้ำไปไหนเนี่ยหรือฉันไม่ถึง
ไปเกาะอื่น เฮ้ย
โอ้โอเธอว่ายน้ำไปใต้น้ำทำไม เฮ้ย กลับมานี่โอ้ bro เธอว่ายน้ำข้างใต้เหรอ มานี่เลย bro ไอเดียเธอดีแล้วเหรอที่จะ
ไม่รู้
ว่ายน้ำเนี่ย มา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 ต้องตาม มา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 
เอ้ยฉันเลิกแบบฟรีสไตล์
โอ้โห เรารีบมาละ เออเออดูหน้าจอตัวเองไม่ใช่ดูหน้าจอนักล่าเลย อ๋อ มันมี pressure โรมันดี้มันไม่มีเกาะไหนแล้วล่ะเธอเป็นเวลาเธอ โอ้
เธออยู่ไกลจากฉันมากเลย
โรมันดี้กลับมานี่เราไม่อยากว่ายน้ำตลอดไป
เธอน่าจะท้อแท้
โอเคกลับมานี่มันเด้มันเด้
โอ้
อ๋อมันมีเกาะอยู่ตรงนั้นเหรอน่ามีป่าด้วยป่าช้าด้วยนี่อย่างหนึ่งนะกด crouch กดย่อก็คือ control ของ กด control เอ้ยกด shift นะเพื่อย่อแล้วก็ชื่อเธอจะหาย ก็จะไม่เห็นเธอ หน้ากับนี่บรา เรามีหมูเราหิวได้แต่ว่าทำไมเราจะหิวตอนนี้ ตอนนี้กด shift เพื่อย่อ กด shift เพื่อย่อนะเราจะได้ไม่เห็น้
รู้แล ว
ดิจิตอนนี้เราอยู่ไกลจากเธอ
อ้า ไม่นะ
ว่าไง Hello bro Yes JJ's
ไอ้นะของไม่
เอาใหม่ไหมล่ะ Bro เธอเริ่มมาไม่ดีแล้ว เอาแบบนี้ก็แล้วกันเราไม่ใช้ shovel ละ
โอ้ยนะคุงใช้ของดีอ่ะนะคุงไม่แคบเองอ่ะ
ตัวอย่างหนึ่งที่เรา
ทิ้งทุกอย่าง ทิ้งทุกอย่าง
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้
ทิ้งทุกอย่างนะคุงทิ้งทุกอย่าง เธอมีพวกนี้
ก็ธนูโลเกต
ไม่
แล้วก็น้ำไม่เอา อันนี้ไม่เอา เดี๋ยวนะเราขอคราฟ
เธอดูเธอห้ามเก็บ
ดาบ
ทำไมดูหัวคนกับดูมือฉันแล้วก็ดูหัวคนกับดูมือฉัน
<laughs> โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราขอสร้างนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวนะ โอเคมันได้เธอ slash rtp เลย ลองนะมันตอนกลางคืนแล้วอะเธอต้องหาที่แบบ
เอา
อย่าเพิ่งนะ อะไร bro แล้วกด accept โอเค คราวนี้เมื่อ เธอตีเราจะเริ่มแล้ว
วัว
เออ นะ no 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 bro กลับมานี่มันดิ กลับมานี่เราไม่ให้เธอหนีหรอกกลับนี่เลย เรามีดาบ
เอา
อะไรก็แฟร์ bro เธอหนี
โกง
<laughs> bro นิดเดียวเอง
ดาบได้ไงอ่ะ
มานี่ bro มันมีต้นไม้เยอะที่เธอต้องทำก็แค่วิ่งหนีไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตามเธอไม่ได้ ซึ่งอาจจะนานนะ
ห้ามดูหน้าจอฉันนะตอนฉันแอบ
อืม น่าเราไม่ให้เธอหนีหรอก โอ้ ไม่ไม่ไม่อาหารเราหมด กลับมาเน่กลับมาเน่ bro จิตมันเด้ <laughs> ไปไหน
ไม่ ไม่
Bro มินดี้
โอ๊ยเอาอันนี้ออกเอาธนูออกเธอต้องใช้มือดิเหมือนฉัน
ก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาทัน เราเอาออกแล้วเดี๋ยวนั้นเราขอฆ่าตายก่อนเราขอตายก่อน เออมินดี้อย่าพึ่งนะ เรา slash rtp เลยเหรอ
เอาไม่สตีบ้างอะ
bro เธอเป็นสตีฟเนี่ย
ดูเขานั่งดิ ดูเขานั่งดิ อยากนั่งบ้าง
หน้าเราติด ไม่เราติดอยู่ที่ไหนเนี่ยบรา ต้องขุดหินอันนี้เหรอ เดี๋ยวนี้ โอเค โอเค ดีแล้วคราวนี้ไม่ได้ slash rtp คราวนี้เราจะ TPA ไปหาเธอเนาะ อย่าเพิ่งนะไม่ได้ มามากด accept เดี๋ยวกด accept เมื่อเธอตีเราจะเริ่มนะดูลาดลาวไว้
เดี๋ยวนะทบออกไปก่อน
ตีเราเพื่อเริ่ม
โอเค
เริ่ม
ฉันเผลอตีเธอ ฉันจะขุดข้างล่างเธออะ
<laughs> น่า เก็ตอะ อย่างหนึ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับที่นี่คือไม่มีไม้นะมินดี้ เธอควรรู้ด้วย
ใช้มือนี่แหละ
<laughs> เฮ้ยมันมีไมน์ชาร์ฟเหรอ เฮ้ยมีอ่ะ
นายจะเข้าไปอ่ะ เข้าไปเลย
บรเรายังแข็งแรงไม่พอมามามา จริงดิ
มีจิตอันใช่ไหม
เราไม่ได้อยากเข้าไปเรานึกว่าจะมีไอเทมดีๆแต่ว่า เราจะตามหาเธอเธอมาทางนี้ใช่เปล่า
ไม่ลืมไป มันทำไม่ได้
ฮะ
เฮ้ยอ่ะ
ที่ไหนเนี่ยมันเนี่ย เฮ้ย
อยู่นะคงห้าม อย่า อย่าฉันสักที
ตรงนี้เปล่า หน้าเราหาเธอไม่เจอ เฮ้ยเห็นชื่อแล้ว เห็นชื่อแล้ว
ฉันเห็นชื่อเธอแล้ว
ครับ bro bro วิ่งหนีดิ bro เธอรู้เปล่าสู้กับเราเธอแพ้ bro วิ่งหนีไปเลย
โอ้ยขยับตัวน้อยนิดนึงเพราะว่าตัวกรอบ
หยุด
โอ้
ตอนนี้ตอนไปเอา ผักนี่มาแล้วก็ขึ้นมาก็ง่วงนอนเลย ตัวกรอบ
นี่มันนี่
สรุปนอนไปกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้
bro มันได้เราเห็นเธอนะรู้เปล่า นะ bro อย่าลืมย่อได้ดีเราเห็น name tag เธออะ
จะไม่ตายหรอกนะ
หรือ iron จะดี bro มันดีทำไมกด shift อะ bro ดำ
ไม่อยากเพิ่งอย่าเพิ่งไว้ชีวิตเรา
มินดี้กด shift เพื่อแอบชื่อ
ไม่กดชิปเข่ามันเห็นนะเข่าฉันจะมา
bro เกี่ยวอะไรอ่ะ
แต่เธอรู้อยู่แล้ว
ขอมินดี้เธอกด /rtp เลย รอนี้ตาสุดท้ายแล้วนะ ถ้าเกิดเธอตายตาเนี้ยคือจบเลยนะ
หยุด
คือเราเป็น นักคนวิ่งหนีบ้างนะรู้ปะ
เพิ่ง
เดี๋ยวนะเราขอตายก่อน
เอา เพิ่งมาละเฮ้ยทำไมเธอมีอันเนี้ย
bro เราตายแล้วก็เสียยังไงก็ตาม บร
อย่าใช้นะ
เราใช้ยังไงล่ะเราตายเราก็ตาย
ใช้แล้วก็ตันจะตาย
ตะละเล่ตะละละโอเควันนี้เราจะ TPA มาหาเธอนะ อันนี้ตาสุดท้ายแล้วนะกด accept
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเริ่มนะอย่าเพิ่งเริ่มโอเค
โอเค โอเคตรงนี้ ไม่ ก็ได้เทคนิคลีเธอยังไม่ขยับ โอ้
ไม่
ดีกลับมานี่กลับมานี่ come here bro
แต่
น่า
เฮ้ยทำไมจะมี
bro
แพนด้า
<laughs> เธอกลัวแล้วเหรอเธอคิดว่านี่มันดาบเหรอ มันนี่เลย
I'm Steve สตีฟเขาวิ่งเร็วนะรู้ไหม
บรอมันเด้ เธอวิ่งหนีเป็นวงกลมตอนจบเธอก็จะเสียอาหาร มันนี่ มันนี่มันนี่จะไปไหนอะ กลับมานี่กลับมานี่ <laughs> โรมี่ว่ายังไงเธอก็วิ่งหนีไปได้อะ รู้ป่ะตอนนั้นที่เราเล่น แมนฮันกันตาคลิปที่แล้วอะโบรเธอเห็นอยู่ว่ามันเป็นดินน้ำตาลอะ <laughs> แต่เธอไม่ขุดลงไป แต่เห็นอยู่ว่ามันเป็นดินน้ำตาลซึ่งเพิ่งถูกขุดอะ bro
ไม่ มันก็มีนะ ไม่ต้องอยู่ใกล้เราจัง ไม่
โรมันดิเธอจะวิ่งไปไหนเนี่ยมานี่เลย
วิ่งไปหาป่าดงดิบ
ว่ามันไม่มีหรอกเธอปีนภูเขาก็เป็นไอเดียที่ดีแต่เธอจะโดนตีหลายรอบ เธอไม่มีเวลาหรอก โอ้โอ้ น้ำทำให้ช้าเธอช้าลงอ่ะคิดว่ายังไงมินดี้เธอหนีไปเรื่อยๆตอนจบเธอก็ต้องเดิน วันนี้เลย <laughs> รถจะเป็นปลาโลมาหรืออะไรเนี่ย
ตูดเราอะ
มันนี่มันนี่ โอ้โห กลับมันนี่อะไรมันดิ bro เหมือนเธอ <laughs> แรกจะเราเหมือนเธอขับเรือเลย มันนี่
หาเหมือนฉันขับเรือในหน้าจอเธอ
มันมีดินอยู่ข้างๆข้างใต้น้ำ bro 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 เฮ้ยมันมีบ้านอยู่ตรงนั้นอ่ะอาจจะเป็นที่แอบที่ดีก็ได้นะ
แล้วพูดอะไร
โอเคมานี่เลย
ไม่อย่าเพิ่ง ขอบคุณที่บูสเราด้วย
โรบูสในน้ำด้วย
อุ้ยสวยจัง
เฮ้ย เอาชุดเกาะละบรามันมีคนเคลมเหรอ น้ำที่หายไปไหน เฮ้ยเจอแล้วล่ะเจอแล้ว ฮะเราโจมตีไม่ได้อ่ะอยู่ในเคลมอ่ะ ติดอ่ะ
ขุดหญิง อ้าว
<laughs> โรมันดี้ อ๋อนี่ไงบันไดบันได
ไม่ได้
เธอต้องรีบออกจากบ้านนี่นะมันดี้เพราะมันถูกเคลมมันเธอจะตายอ่ะรีบหาที่วิ่งไปเลย วิ่งตรงไปเลยวิ่งตรงไปเลยหาแบบ เธอจะวิ่งไปไหนอ่ะ
ดูแล้วดูแล้ว อุ้ยหิวอย่าเพิ่ง
เธอจะวิ่งไปไหน
อย่าเพิ่ง หิวอะ
เธอจะวิ่งไปไหนเริ่ม เธอต้องวิ่งเลยนะ ถ้าเกิดเธอหยุดวิ่งเธอจะแพ้ วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะออกจากเคลมอะ เดี๋ยวจิตมินดี้จะทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
เธอก็เหมือนกัน
เราจะเก็บอาหารเรา โอ้ได้ละ แล้วอย่างนั้นเราก็ชนะอีกครั้งหนึ่ง
ไม่นะ
ก็ได้มินดี้ก่อนที่จะจบคลิปนี้ เดี๋ยวเธอเป็นคนตามล่าเรานะ
ก็มันหิวข้าว
ก็เธอวิ่งเยอะ ก็ได้โลให้เธออีกตาหนึ่ง วาบเลย
ไม่เอาอีกตาหนึ่งฉันจะเป็นคนวิ่งบ้างนะ
เธอเป็นคนวิ่งตามล่าเรา
ใช่
ได้ มาเลย
ไม่ได้เหรอแอบกลัว แล้ว
เราขอตายก่อน
ทิ้งดิ เธอวิ่งได
เออเราไม่มีอาหารแล้ว
้อ่ะ อยากเปลี่ยนอวตาร
เราเป็นสตีฟแล้วนี่
โยดมันคือหน้าจอเธอฉันไม่ใช่สตีฟ
หน้าจอทุกคนอะ
ไม่รู้อ่ะ
บ้า โอ้โห มันนี่ โอ้โห เรียก slash TP เลย การน้ำ teleport
อ่า
โอเคมา โรมันดี้ไม่ใช่นั่นละ legit bro ต้องรอ 14 วิอย่างงั้นเธอวาร์ปมาหาเรามา เฮ้ย ที่ดีด้วย อ๋อใช่เธอ เย่เมื่อเธอโจมเมื่อเราโจมตีเธอจะเริ่มนะ
ไม่ เออ
โยดอยู่เฉยๆเลือกก่อนเธอเป็นคนวิ่งหนีหรือคนตามล่า
ตำ
โอเค คนตามล่าเนาะ
ทำไมฉันวิ่งได้ แล้วคงอย่าเพิ่งทำไม ฉันวิ่งไม่ได้อ่ะ
ได้
มันไม่แฟร์นะ
โรทำไมกด control ข้างๆ
ที่ไหนอ่ะ เดี๋ยว
โอ้โห จะขุดไปที่มั่วๆแล้วเหรอเนี่ย
ฉันวิ่งไปนะ
โอ้โหทุกคน ตอนนี้แอบอยู่ โรสเราดูหน้าจอเราเรียกไง
ไม่ ฉันดูว่าเธออยู่ใต้น้ำหรือเปล่า ไม่ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
อย่าเพิ่งนะหยุดก่อน เราลืมเปิดแล้วโห ลืมเปิดอ่ะ เราลืมเปิดอ่ะไม่ได้เราลืมเปิดเสียง อย่าหยุด
อะไร